SHISEIDO Professional ระเบิดพลังสีผมเขย่าวงการแฮร์แฟชั่น เปิดตัว ULTIST by PRIMIENCE ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนวัตกรรมโฉมใหม่ล่าสุด ที่สะท้อนพลังเฉดสีหม่นสุดล้ำให้เปล่งประกายแบบไอดอล ปลุกพลังไอดอลในตัวคุณ พร้อมมอบประสบการณ์ครั้งใหม่กับสุดยอดผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมโฉมใหม่ล่าสุด ภายใต้แบรนด์ ULTIST by PRIMIENCE จาก SHISEIDO Professional เพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่กับเฉดสีหม่นที่เปล่งประกายความสวย ด้วยแรงบันดาลใจจากไอดอล ซึ่งออกแบบมาเฉพาะเพื่อผมคนเอเชียและคนไทย ตอบโจทย์สูงสุดสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการทำสีผม ให้คุณทำซ้ำบ่อยเท่าที่ต้องการค่ะ
WIZZLE สวัสดีค่ะพวกเรา WIZZLE ค่ะใบเตย WIZZLE ค่ะ
แองจี้ WIZZLE ค่ะ
เพลง WIZZLE ค่ะ คือต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยสนุกมาก enjoy มากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า
ใช่ครับใช่
เอาจริงคือเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะ กับการที่ได้เดินแบบเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้ก็มีการเต้นด้วยโชว์เต้นนะคะ แล้วก็เป็นการเต้นสามคนครั้งแรก ใช่เอาจริงๆคือเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆสำหรับพวกเรา
ใช่ค่ะ เพราะปกติเต้นห้าคนค่ะ
ใช่ค่ะ
โห
โห blocking ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนทุกท่อนเลยค่ะ
เปลี่ยนเยอะมากค่ะ
ไม่มีเค้าโครงเดิมเลย
ใช่
แต่เป็นอะไรที่แบบสนุกมากค่ะ คือมันท้าทายมากกับอะไรใหม่ๆค่ะ
ใช่ จริงๆ ของหนูอ่ะได้เป็นลุค Tiger Amber ค่ะ ก็คือเป็นลุคประมาณว่าแบบสาวมั่นใจสาว fierce ค่ะ ได้เออได้เป็นสีส้มเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ของจี้ค่ะเป็นสีชื่อว่า Latte Pink ค่ะ เป็นสีน้ำตาลลาเต้ข้างบน แล้วก็เป็น dip ปลายเป็นสีชมพูค่ะ จะมีความน่ารักหวานๆแล้วก็มีความเท่อยู่ในตัวด้วยค่ะ
ส่วนของเพลงนะคะเป็นสี Ocean Smoke ค่ะ คือจะเป็น feel เหมือนแบบเราอยู่ในทะเลน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสีแบบฟ้าๆออกน้ำเงินแล้วก็ไล่ไปด่างเงี้ยค่ะ จะมีความแบบสุขุมนิ่งๆ แล้วก็เท่ด้วยค่ะ
สุขุม
สำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าตัวหนูอะเหมาะกับ warm tone ค่ะ เพราะว่าสีผิวหนูอะด้วยความที่หนูไม่ได้เป็นคนขาวมากค่ะ หนูก็เลยรู้
ถาม
<laughs> ใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอะแบบว่าเวลาหนูเครื่องสำอางหรือว่าแบบหนูเคยทำสี cool tone แล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่เข้าหนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองสีส้มบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วพอทำแล้วก็รู้สึกอุ้ยหน้าขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออสีนี้มันเข้ากับหนูนะอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วทำมาก็หน้าขาวสวยจริง ๆ ด้วยค่ะ
ของจี้ใช่ไหมคะจี้เป็น cool tone ค่ะ จี้เนี่ยจะพยายามให้น้ำตาลค่ะ แบบว่าติดเหลืองน้อยที่สุด มันจะได้แบบว่าส่งเสริมใบหน้าเราให้มันแบบ bright อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า
ใช่ ส่วนสีชมพูหนูชอบเองส่วนตัวเลยค่ะ
ค่ะส่วนเพลงนะคะ การเลือกสีผมของเพลงคือ แค่เลือกสีจากสีที่ชอบเลยค่ะ ก็คือส่วนตัวเพลงคืออ่าจริงๆอ่ะเพลงรู้สึกว่าสีเข้มอ่ะเพลงจะน่าสว่างแต่ว่าใจจริงเพลงก็แอบชอบสีสว่างเหมือนกัน เพราะว่าคือรู้สึกว่าเราถ้าเราชอบสีไหนก็คือเราก็ทำสีนั้นแล้วก็มั่นใจไปเลยค่ะ คือเพลงไม่ได้กลัวว่าแบบเออหน้าจะหมองหรืออะไรยังไงแต่ว่าถ้าสมมติเราชอบสีไหนก็คือชอบจบ
ใช่
ก็จะมีแชมพูกับครีมนวดค่ะของ
ใช่ค่ะ
ULTIST ค่ะ SHISEIDO ค่ะ ก็ ใส่ ตอนทำสีที่เขาจะมีทรีทเมนต์ให้ค่ะ
แล้วมี อ่า ใช่
แล้วก็แชมพูก็คือสระเสร็จปุ๊บ มันมันจะเป็นของเฉพาะทำสีมันจะทำให้แบบสีผมเราไม่หลุดค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทรีทเมนต์ของเขาก็จะแบบว่านุ่มมากๆค่ะ แบบหนูใช้เสร็จแล้วคือแบบ นุ่มแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
แล้วก็มี oil ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าดีหนูหนูชอบมากค่ะ oil เขามันแบบเอ้ยผมนุ่มแล้วก็มีสเปรย์พวกแบบสเปรย์กันร้อนใดๆก็ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
แต่จริงๆคือ ULTIST คือมันดีอยู่แล้วค่ะที่
จริง
เราแบบกัดสีผมเนี้ยค่ะ แล้วก็ผมก็คือแบบอยู่มากแล้วก็ผมไม่เสียเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าดีมากค่ะทุกคนต้องลองไปใช้ไม่แสบหัวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้บ่อย
บ่อย
หนูบ่อย
มากเลยค่ะ
มากค่ะ เพราะว่าเราต้องแบบว่าเปลี่ยนสีเกือบจะทุกครั้งที่เราแบบว่าออกเพลงใหม่ใช่
ใช่ค่ะ
เลยทำเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็เสียทุกรอบเลยค่ะ
แต่รอบนี้ไม่เสียนะ
ใช่เพราะว่า
รอบนี้ผมเรานุ่ม
เพราะว่าใช้นะคะ
ก็มีนุ่มใช่ค่ะ
มาก ใช่
ก็ฝากนะคะ ULTIST นะคะ by PRIMIENCE นะคะ ก็ สิบสาม เฉดสีนะคะให้ทุกคนเลือกได้เลยค่ะ บอกเลยว่าทุกคนต้องประทับใจแน่นอนค่ะกับการใช้ ULTIST
ไม่แสบนะคะทุกคน
แถมกลิ่นไม่ฉุนด้วยค่ะทุกคน
ไปตามกันครับ